ที่ดินเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลทุ่งสมอ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ กับที่ดินแปลงสวยแปลงใหญ่ เนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมดนะครับ 30 ไร่ 1 งาน 82 ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนส4จ พร้อมโอน ราคาขายไร่ละ 3 ล้านบาทนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะมากๆที่จะสร้างบ้านพัก พูลวิลล่ารีสอร์ทนะครับ หรือจะทำร้านอาหารร้านกาแฟก็เหมาะเลยนะครับ เป็นพื้นที่เนิน slope เป็นเนินหลังเต่า สวยๆแบบนี้เลยนะครับ พื้นที่ใช้สอยได้ทั้งหมดไม่เป็นเหว อยู่ใกล้กับแปลงที่ดินของเราก็เป็นพูลวิลล่านะครับ สร้างแบบ ลดหลั่นกันไปสวยงามเลยทีเดียวนะครับ มองเห็นวิวได้ทุกหลัง ด้านหลังแปลงที่ดินของเราติดคลองน้ำสาธารณะนะครับ เป็นคลองน้ำเล็กๆ คลองน้ำไม่ใหญ่ ตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ มีน้ำทำการเกษตร ด้านหลังแปลงที่ดินติดคลองน้ำความยาวขนานตามคลองน้ำจนสุดแนวเขตแดนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 300 เมตร ส่วนด้านหน้าแปลงที่ดินติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับ ความยาวขนานตามถนน 150 เมตร ส่วนด้านข้างฝั่งทางขวา ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับ ฝั่งที่ติดกับพูลวิลล่า ความยาวอยู่ที่ประมาณ 230 เมตร ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 200 เมตร เราจะ ถ่ายหมุนกล้องให้ท่านได้เห็น แนวด้านหลังแปลงที่ดินของเรานะครับ เป็นแนวกอหญ้า ยาวไปเลยนะครับ ส่วนทางด้านหลังก็จะทำการเกษตรปลูกข้าวไปเรียบร้อยนะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยมากนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ นัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ เรามีทีมงานที่จะพาท่านดูที่ดินได้ทุกๆวันนะครับ หรือถ้าหากท่านใดที่ต้องการที่ดินแปลงอื่นๆในอำเภอเขาค้อที่ตำบลทุ่งสมอ หรือตำบลแคมสนนะครับ หรือตำบลอื่นๆ เราก็มีที่ดินหลายแปลงนะครับ มีทั้งแปลงเล็กแปลงใหญ่ให้ท่านได้เลือก ท่านมาหาเรารับรองว่าท่านจะได้ที่ดินกลับไปอย่างแน่นอนนะครับ และก็ได้ที่ดินที่ท่านถูกใจอย่างแน่นอน ตอนนี้เราอยู่ทางด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับ ติดกับถนนคอนกรีตสาธารณะเข้าออกได้หลายเส้นทาง แยกจากถนนหมายเลข 2196 นะครับ มาถึงแปลงที่ดินของเราก็ประมาณ 2 กิโล จากถนนหมายเลข 12 เพชรบูรณ์พิษณุโลก 10 กิโล แนวเขตแดนก็จะเป็นแนวพุ่มไม้ตรงนี้นะครับ ส่วนถนนตรงนี้ก็เป็นถนนด้านในแปลงของเราเองนะครับ เราจะถ่ายรอบๆแปลงที่ดินให้ท่านได้เห็นบริเวณพื้นที่แปลงที่ดินทั้งหมดนะครับ ให้ท่านได้เห็นพื้นที่เป็นเนินสโลปสวยๆ เหมาะอย่างยิ่งนะครับที่จะสร้างบ้านพักพูลวิลล่า สร้างบ้านลดหลั่นกันไป ก็จะเห็นวิวได้ทุกๆหลังนะครับ มองเห็นวิวได้ 360 องศา อยู่ใกล้กับทุ่งกังหันลมด้วยนะครับ มีวิวสวยๆ ให้เราได้เห็นอยู่ทุกวัน กับบรรยากาศที่ดี อากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี ส่วนสถานที่ใกล้เคียง สถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กับแปลงที่ดินของเราก็มีหลายแห่งนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว 14 กิโล จุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อ 18 กิโล ร้านชาบูกังหัน 2 กิโล ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นเสาวรสนะครับ คลองน้ำก็จะเป็นแนวต้นกล้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่ มีน้ำใช้ทำการเกษตร น้ำก็จะแห้งประมาณเดือนมีนาเมษานะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ส่วนด้านหลังติดคลองน้ำ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าครบ สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคครบครัน หลังติดคลองน้ำ หน้าติดถนนคอนกรีต เป็นพื้นที่เนินสโลป มองวิวได้ 360 องศา เหมาะมากนะครับที่จะทำบ้านพักพูลวิลล่า ทำร้านอาหาร ร้านกาแฟ จุดเช็คอินต่างๆนะครับ เป็นจุดที่สวยงามเลยทีเดียว เราจะมองจากทางด้านไหนเราก็จะเห็นวิว ทุ่งกังหันลมสวยๆ เหมือนกันหมดนะครับ มองจากด้านล่างขึ้นไปเราก็จะเห็นเป็นพื้นที่เนินสโลปเนินหลังเต่า สวยงามเลยจริงๆนะครับที่ดินแปลงนี้ ท่านใดที่เข้ามาเป็นเจ้าของรับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวัง ที่ดินแปลงนี้ยังเหมาะกับการแบ่งล็อกจัดสรรอีกด้วยนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตกว้าง 150 เมตร แบ่งล็อกจัดสรรได้สบายๆนะครับไม่ต้องเสีย พื้นที่ในแปลง ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้ นัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรือช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ